ถึงบริเวณนี้ได้สัก2 ชั่วโมงแล้วนะครับ บ้านของหนุ่มจ่าจริงใจ แต่ละมุมของบ้าน ออกแบบดีไซน์สร้างสรรค์ขึ้นมาเองเลยนะครับ พื้นที่ใช้สอย อำนวยความสะดวก ในด้านต่างๆนะฮะ ก๊อกน้ำ ปลั๊กไฟ นะฮะพร้อม ใช้งาน สวัสดีครับ เวลาขณะนี้ ตี 1แล้วครับ ตี 1:05 น.ของวันศุกร์ ที่ 14 มิถุนายน 2567 รอไม่ไหวนะ รอไม่ไหวตอนเช้า นะ ลุกมาทานน้ำอุ่นนะ ก็พอดีไปเห็นนะ กอระเครื่องดื่มใบข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ นี่ครับ ก็เลยมาชงดื่มในขณะที่รอ นะ ให้มันเย็นที่จะรับประทานได้ ก็เลยอยากจะพูดคุยนะครับ ไอเดียสร้างสรรค์ การสู้ชีวิต การกลับมามีชีวิตใหม่ เริ่มต้นจากเด็ก ที่ต้องหัดพูด หัดอ่านหัดเขียน กอไก่ขอไข่ นะฮะ ผมเดินทางจากสระบุรี มานะครับมาที่นี่ กับหนุ่มจ่าจริงใจ เพราะได้ตัดสินใจที่จะมาทำงานร่วมนะฮะ กับเรื่องของ K4 นะฮะโดยให้ น้องจ่าเนี่ยเป็นอัพไลน์เลยนะฮะ พรุ่งนี้ก็จะเข้าบริษัท นะครับแต่หลังจากได้พูดคุยได้สัมผัสบรรยากาศของบ้านแล้วมีสิ่งที่นำเสนอเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เช้าไลฟ์สดนะครับติดตามให้ได้นะครับวันนี้ขอถ่ายเป็นวิดีโอก่อนนะจากคนกล้ามหาเงาะนะครับ เนี่ย มุมแต่ละส่วน ได้นำของเก่า นะฮะมารีโนเวท ตู้เย็นนะฮะ ตามลำดับไหลนะฮะ3 เครื่อง เครื่องซักผ้านะครับ เนื่องจากว่าที่นี่คุณลุงเก็บของเก่าอยู่มาก่อน หนุ่มนะก็นำมาซ่อมใหม่ นะเครื่องไฟฟ้า พัดลม เครื่องซักผ้าตู้เย็น หนุ่มเองก็ ทำเรื่องรถด้วยนะครับเพราะเป็นฐานเรือ ฐานช่างนะฮะ ตอนมาถึงครั้งแรกก็นั่งตรงนี้เลยนะ มุมนี้ นะ ใช้การได้ทั้งนั้นเลยพัดลม รูปแบบต่างๆ พรุ่งนี้เช้านะครับ ไลฟ์สดนะครับ สัมภาษณ์ จ่าจริงใจนะ กับชีวิตใหม่ที่ได้เกิดขึ้นมา ผมก็ยินดีบูรณาการร่วมนะครับ พบกันพรุ่งนี้ครับ